สสสสานพลังกรุงเทพมหานคร รับมอบคำปฏิญาณเยาวชน ร่วมรณรงค์ลดและเลิกบุหรี่ไฟฟ้า สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส โดยแผนงานสื่อศิลปวัฒนธรรม สร้างเสริมสุขภาพ พร้อมด้วยกรุงเทพมหานคร ร่วมรับมอบคำปฏิญาณเยาวชน ร่วมรณรงค์ลดและเลิกบุหรี่ไฟฟ้าจากตัวแทนเยาวชน Newton Group OpenSchool และ Youth Drama Plus ในงาน Thailand Youth Leadership Programme World No Cigarette Day สองพันยี่สิบห้า พร้อมประกาศตนเป็นพลเมืองนักสื่อสารสุขภาวะขับเคลื่อนรณรงค์ให้สังคมรู้เท่าทันบุหรี่ไฟฟ้า Say No to E-Cigarette ผ่านแนวคิด ห้า เอช Head Heart Hand Health และ Hero
ในนามของแผนงานสื่อศิลปวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ เราสนับสนุนพลังของเยาวชนนะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่ให้รู้เท่าทันในเรื่องของพิษภัยของบุหรี่และก็บุหรี่ไฟฟ้านะครับเนื่องจากว่าคำขวัญขององค์การอนามัยโลกนั้นเนี่ย World Tobacco Day นั้น สองพันยี่สิบห้า นั้นเนี่ยอยากให้เยาวชนและก็สังคมไทยเนี่ยตระหนักในเรื่องของพิษภัยของธุรกิจบุหรี่และก็บุหรี่ไฟฟ้านะครับเพราะว่าบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้านั้นเนี่ยลูกค้าคนสำคัญของเขาเนี่ย ที่จะเรียกว่าเป็นลูกค้าระยะยาวเลยเนี่ยก็คือเด็กและเยาวชน ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เรารณรงค์นั้นเนี่ยเราอยากให้เยาวชนไทยทั้งทั่วประเทศเลยครับมีการนำเยาวชนเป็นจิตอาสาเป็นอาสาสมัครที่จะกระตุ้นให้รู้เท่าทันในเรื่องของสื่อแล้วก็รู้เท่าทันของสุขภาพในเรื่องของพิษภัยของบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้า
เด็กที่ติดยาเสพติดหรือว่าติดบุหรี่ไฟฟ้าเราจะไม่บอกว่าติดใช่ไหมจับตัวส่งตำรวจไม่ใช่อย่างนั้นเป็นวิธีการ ให้คำแนะนำเชิงบวกเชิงสร้างสรรค์เราจะไม่ใช้การลงโทษนะคะตรงนี้ค่ะทำให้เด็กรู้สึกว่า มีความตั้งใจที่จะอยากเลิกลดละเลิกบุหรี่เราเคยทำลักษณะนี้ค่ะว่า เราให้รวบรวมเด็กที่ติดบุหรี่ไฟฟ้าในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ พาน้องๆไปนั่งรถตู้ไปเลยค่ะไปเห็นกับตาเลยว่าน้องเนี่ยเห็นไหมคะว่าคนที่ติดบุหรี่เนี่ยสายระโยงระยางเต็มไปหมดเลยนะคะน้องๆกลับมามาเล่าให้น้องฟังที่เสาธงหน้าเสาธงทุกวันตอนเช้าได้ผลค่ะเด็กเขาโอ้จริงเหรอมันเป็นอย่างนี้เหรอ ตรงนี้ค่ะคือการทำให้เขาลดละเลิกนะคะทำให้เกิดโครงการที่เราเรียกว่าสานต่อสานต่อความคิดสานต่อพลังของเยาวชนในการที่ให้มีตัวอย่างเยาวชนเนี่ยที่จะลดละเลิกบุหรี่ไปในที่สุดตรงนี้คือพลังของเด็กนักเรียนกทมจริงๆนะคะอย่างวันนี้ค่ะที่เรามารวมพลังกันวันนี้เนาะ Youth Leadership Program ถ้าเกิดพลังอย่างเงี้ยมากขึ้นมากขึ้นพลังจากจุดเล็กๆที่เป็นมดงานเล็กๆก็จะขยายขยายตัวมากขึ้นแล้วพลังขับเคลื่อนของเยาวชนเนี่ยนะคะจะให้ชุมชนเนี่ยเข้มแข็งมั่นคงขึ้นกรุงเทพมหานครยั่งยืนประเทศชาติยั่งยืนได้แน่นอนค่ะ
ก็คือเหมือนเราปฏิญาณตนเพื่อที่เราจะผลักดันนโยบายเลิกบุหรี่เพื่อที่จะทำให้เราสังคมเราดีขึ้นถูกไหมครับ ก็ทีเนี้ยเนี่ยที่นี่อาจจะไม่ได้เข้าถึงทุกคนได้ขนาดนั้น แต่อย่างน้อยกลุ่มคนที่ได้เข้าเข้ามารับชมรับฟังในวันนี้เนี่ยฮะอาจจะเอาสิ่งที่ได้รับฟังไปพูดต่อไป inspire คนอื่นต่อได้ครับผมก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราปฏิญาณตน ให้เห็นชัดว่าเราแน่วแน่กับปณิธานของเราครับผม
โดยวันนี้นะคะก็จะมีสื่อหลาย ๆ อย่างเลย มีทั้งภาพยนตร์สั้นแล้วก็จะเป็นละครเวที ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับที่ว่าคนที่ติดบุหรี่แล้วก็บุหรี่มันมีโทษอย่างไรบ้างค่ะ ตอนนี้เท่าเท่าที่ฟังมายังไม่ได้มี plan ต่อไปว่างานต่อไปจะเป็นอะไร แต่ว่าเรามีอ่า Instagram Youth Leadership Program สามารถไปติดตามกันได้นะคะ
นี่แกแอบไปสูบบุหรี่มาเหรอ
เออ
ทำแบบนี้ได้ไง แม่รักพ่อสุดหัวใจ แม่ยอมทนควันบุหรี่ เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ๆ
พ่อจะอยู่ตรงนี้ ชดใช้ให้ความรักของแม่
แม่ เจอไหมแม่ เจอสายนะ
อยู่ไหนเนี่ยของเยอะจังเลย
อยู่ในกองนั้นแหละแม่ เจอไหม
เออหาเจอแล้วลูก
อันนี้แหละแม่
คุณคิดว่าคนที่คุณรัก
เกรซ
จะรู้สึกยังไง เมื่อรู้ว่าคุณสูบบุหรี่
เดินทางดีๆนะลูก
อย่าปล่อยให้เขาห่วงใยแต่ฝ่ายเดียว เลิกเถอะครับ เพื่อคนที่คุณรัก